มัน
สำบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อสบายดีแม่ครัวเฮามื้อนี้แม่ครัวสิมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
ไก่คือหน้า
กำลังใส่สีตาหั่นหอมกระเทียม
เออเมื่อเช้าหนูไป
อืม
มัน
เกือบ
เตรียมหอมกระเทียมไว้แกงขี้เหล็กพี่
สั้นน่ะ
หน้าสูงใหญ่
น้อง
แม่เชือกมันสั้นเกิน
โอ้มันเล็กเกิน
ตัวคุณก็ไม่เม่นไห้ยังนี่ติ้งมาโอย
เด็ก
หมูจนไรเชือนเงบเนาะ
ตายายคุ้มครองไง
หอมกระเทียม กระชาย ใบมะกรูด หัวสิงไคข่าพี่น้องเอ้ยแม่นางกำลังปอกกำลังกำลังเลี้ยวหาหมกพร้าวได้นี่เนี่ย
นี่นั่งเปลี่ยนรหัส ไวไฟ แล้วแน่นอนเลยใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนถอด
กดออก
อืม
ตัวลิงเบื่อเบื่อเงียโอ้ย
อืม
ดิจิทัลอร่อย
อากูมาเก็มก็เจลิงอ๋อ <laughs> บะคือการบานนะ
อืม ปอกหอมกระเทียมถ่าพี่น้องเอ้ย
ใจหายบ้าบเลย
มะพร้าวสองหน่วยพี่น้องเอ้ย
วันนี้เออแม่สนาม
คนผ่ามะพร้าว คนแกง อันคนนั่งอยู่เป็นอันคนกิน
มีคนนอนดูด้วย
มีคนนอนเบิ่งก็มีพุ่นน่ะผู้สบายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนหั้นนะ
ไม่รู้จะไปไหนแล้ว
<laughs> เออ
โรคก็เยอะไม่รู้จะไปไหน
เออ
โคโรนาก็พอโคโรนา
แล้ว
ไอ้โคมาโคมาโคหน้าก็ย้าน
โคโรนา
เออโคจักโคยังไรฮู้แต่ว่าโคโคนั่นแหละเนาะแม่ดา
ยังไงโควิดสิบเก้าจบ
เออ เออ <laughs> โอ้แม่ดาแล้วฮู้โควิดสิบเก้าแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
เออไอโควิดสิบเก้าจบ
เออ แม่ดาเราบ่ได้ย้านดอกเราว่ะมากับอีโต้แล้วซับรถเราบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่ดี
โอ้มันจะกล้ามายังไง
ร้อนจะตายเนาะ
เดี๋ยวช้างเหยียบ
<laughs> สุรินทร์เฮาหั่นบ่
เออมันไม่กล้าหรอกช้างเหยียบตายหมด
แต่สองหน่วยพี่น้องเอ้ยมะพร้าวก็ได้
อย่านะอย่าดาถึงร้อย
ช้างตรงตรงไอ้เจ้าพ่อหลักเมืองไง
ร้อยเอ็ดแล้วนะ
อืม
จ้า
มากับช้างเหยียบนั่นแหละ
คิดดูแต่วันนี้ใครคล้ายๆวันเกิดเขาแจกของขวัญหมวกกันน็อกอ่ะให้หยิบ
หั่นตะไคร้ต่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่มันทำยัง ทำไม่ได้
ช่วงนี้เขายังไม่รับคนหรอก โรคระบาด
โดยเกิด
มะพร้าวกำลัง
กลัวโรคไง
ชวนทำงานก็ขี้เกียจ
เพราะเขาไม่รู้ว่าคนเขาไม่รู้ว่าคนภายนอกเข้าไปแล้วมีใครเป็นอะไรมั่ง
ให้น้องเมย์บ่มาขูดมะพร้าวให้นี่วะ
คุณทำไมขี้ขูดแม่ก่อนเนอะ
ขณะที่เด็กคนนั้นที่เป็นที่มันไม่สบายเขายังไม่มาเลย
จ้า ใส่เกลือด้วยลูก จ้าจ้า มื้อนี้แม่ครัวเราต้องใส่สีตาพี่น้องก็สั่นใส่แป้งนัวบ่ถูกได้ว่าจักบ่วง <laughs>
ขนาดวันอาทิตย์นี้ว่าจะไปประชุม
เย่มดแดงยังมองรังรังมดแดง
จ้า
สหกรณ์ยังไม่ได้ไปเลยพี่
ไม่เจอเลย
เงียบไปซื่อๆบ่แม่
อืม
ป้าน่ะก็จะได้มื้อละสี่ห้าแก้วได้เฒ่านี่ <laughs>
แน่ใจในให้นะ ไม่จะได้กิน เอ็นอะเซียนทีมัน
มิวเองไม่ร้อนบ่มิว ไม่ร้อนบ่
นั่งเก้าอี้เด้อหงายหลังเด้อ
เก้าอี้น่ะเก้าอี้แตกเห็นไหมนะพี่มิว
มิวจะไงหลังเลิกไปนะมิวเนอะฟ้าไม่ทันค่ะ
คนผ่าผ่าหอ เนี่ยเตาบนห้องใส่ไม่ไม่ได้แกงเดี๋ยวหาเก้าอี้มาให้นั่งก่อน
เต่าดมตรงนี้ก็ทานมาก็
จ้ะ สเญ
เออ
ไม่ได้เจ้าทานหรือไม่ได้เจ้าฟืนแค่นั้นแหละ
ทานเลย เอาแต่ก็บาเรียบมุกนี่
<laughs> สวยนะแม่นะ
ง่ายกับปีเซียน ปิง
พี่ก็ดงเหลี่ยมโด
อุ้ยนี่ไม่เข้าใจสักทีหรืออะไรอะไรนั่นแหละ
ดงเหลี่ยมโด
ทำเรียนรู้ภาษามันเถอะ
ปราตากเจียวกระเจ้าเฮีย
จำได้ไม่ยังเนี่ย ไอ้เพนอะไรนะ เอ็น
พี่น้องเอ้ยมานั่งเฝ้าผัว
คนสวยไง
คนสวยไง
เดี๋ยวผัวหายไม่ได้ค่ะ
โอ้ย พาแล้วต้องขูดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนขูดคนผ่ามาว่างตอนนี้นะ
ผมเจ๊เวียบุกยา สมบันสลานเจ๊ยาเธอบุกเรื่องนี้อ่ะ
เองมีคิดถึงน้ำพริกของแม่มา แม่ลงเคอรี่มาดิ
ส่งไปแกงมาแล้วนะแม่ เก็บตังค์ไปทาง ไอเป็ดไอเป็ดไอเป็ดไม่ได้
เด้
และไอ้หน้า
ไม่ได้อาเป็ด
ฮะเพชร
<laughs> เป็ดมันจะกินหน้า
ขนาดขนาด
เลยไป
พี่น้องเอ้ย
โรงงานอ่ะเคอรี่เขายังไม่ให้เข้าไปเลย
เลย ได้ไง ยัง ทำมาลอยเต้า
สองหน่วยพี่น้องเอ้ยมะพร้าวก็ได้
ใครสั่งใครสอนให้ขูด
ฮะ
เขาขูดให้กี้อะ
น่ะ
ให้มันเนี่ยให้มันถึงดำๆก็พอไม่ต้องเอามากหรอก
ต้นเคยแจ้งข่าวเต้สรินโน เออ
ได้เยอะหกคน สุรินทร์คนเป็นแล้วหกคน
สริน เมื่อกี้ตอดไอ้เตอบ่ายสอง
มะพร้าวสองหน่วยก็พอพี่น้องเอ้ย มันอยู่ดอก
กระเป๋าสงครามโอ้โม
เออพี่น้อง
น้องเมย์เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็จะช่วยหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอฟ ซี ถามมาว่าน้องเมย์ไปไหนไม่เห็นหน้าเห็นตาเฮ็ดงานพี่น้องฮะก็เลิก เอฟ ซี กินฮอดน้องเมย์ แล้วก็มีแต่กำนันนั่งว่างอีกคนหนึ่งพี่น้องนั่งเบิ่งซุมเฮาเดี๋ยวนี้ <laughs>
มันทำอะไรไม่เป็นเลยกำนันนี่ไม่ช่วยอะไรเลย
ทำงาน ทำอะไรไม่เป็นเลย เดี๋ยวรอแต่เอาถ้วยมาตอนเย็นเลยแล้วกำนันไม่ต้องห่วง ระดับแม่ครัวแม่ดาแล้วไม่ใช่ว่าไม่แซ่บไปนัวไปได้สามบ่วงจบเลย
ผมเคยเจอบุด้านี่เฮยอ้อยมีกระพา
ช่วยกันทำมาหา
หันเพลงเจ้เฮยบุยุ่งไม่อาสูตระ
อืม น้องเมย์พี่น้องตำตะไคร้ก่อนตำเครื่องก่อน
ถ้าอันปรับให้เองไอ้เกียเตอร์มาปรับนิ้วห่างห่างขังตัวตัวเลยค่อยห่างห่างเอออันมันเมียงเองไปเนอะ
ตะไคร้ลงก่อนพี่น้องเอ้ยตำด้วยพริก
มันปรำดาเตะอายุตีด่าเลยห้ามเลยไป
พอไหมล่ะพริกอ่ะ
ในโพโร
ไปเอามา
เดี๋ยวมาอีกโลหนึ่ง
อืม
อืมใส่เยอะๆมันถึงจะเซ็
ใส่หอมกระเทียมตามพี่น้องเอ้ยบ่พ้นแม่ครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืมคนหน้าตายังไม่คือยังไงมันก็ไม่คือ
แสบจริงอ่ะ
ใจเด็กเนี่ยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนึกกลอกเออตามเนี่ย
สองหน่วยมะพร้าวก็ได้
แหมทีอย่างนี้ละขูดซะจนแหมไอ้ที่เมื่อกี้นะนะโตแล้ว
พวกเราพูดจนหมดเลยแหละ
ถ้าเป็นคน ถ้าแถวชลบุรีแถวนั้นเขาเอาช้อนขูดตัวไม่
ตบตูดด้วยกระส่ายพี่น้อง
ใช้บาเรียดปลาเตี้ยวนกกรึบๆยังไง
อืม
อืม
ใส่ปะฮอ
ใส่ประโหโจละ
ตามด้วยของแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาเหาะเขมร
ปลาร้าเขมร
ปลาร้าเขมรพี่น้องเอ้ย
เจ๊
อ้าว
เยอะเลยก็มันเรา
หนักประโหนะคะ
ปลาเหาะนะคะหนักๆค่ะเอาราว่าวเขมรเนาะมันก็ไม่คืนแหละเนาะ
อืม
ตามเข้ากันพี่น้องนวดเข้ากันเครื่อง
ต้นมันคูโดงบีโดงดักชนังคู
ผู้ซอยหลายคนพี่น้องเอ้ยคั่นมันบาดนี้ค่ะลุกมาซอยคั่นมะพร้าวละบาดนี้มีหลายมีหลายเจ้าเด้อขูดมะพร้าวหนึ่งคั่นมะพร้าวหนึ่งตาย <laughs> ลูกมือแม่ครัวหลายหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บไม่นอนเลยกันน้ำกะทิพี่น้องเอ้ยมะพร้าวสองหน่วยมันอยู่นะมั้ง
ลูกมือ
ดามาดูเหียนสั้นถูก
เต้
ปลาโถพี่น้องเอ้ยแม่ดากำลังเคี่ยวกะทิอยู่ เออโถขี้เหล็กเฮา
ไอ้กินผมต้องเป็นกำลัง
เด้พี่น้องเอ้ย
กระเม็ดก็มันอยู่กระเม็ดมุดหมู
ปลาขอกับปลาดุก มีดกลัวผัว ปลาขอกับปลาดุกพี่น้องเอ้ยปลาขอตัวใหญ่เด้อ อืม
ตรงมืดมันจรึบเจงทอง มันไม่มันก็แน่เด้ง
จ้า ใส่เครื่องไปพี่น้องเอ๋ย
แม่ครัวยืนไม่ค่อยได้
จ้าพอดีละม่วมเลยนั่งแค่เลยไม่คั่วก็ได้
เอ๊ะ
พี่น้องเอ๋ย
ให้มันเดือดไอ้
เอาปลาลงพี่น้องบ้าน ปลาขอผสมปลาดุก แซ่บแน่นอนแหละ เอาขี้เหล็กลงพี่น้องบ้าน
ใส่ใจอยู่เละ
อืม
อืมทีนี้แหละให้เดือดเลยน้ำสองลง
น้ำซองลงพี่น้องน้ำกะทิเฮา หลายขั้นตอนเด้อแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
ไปทำมันก็ได้
จ้า
ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ ใส่ อ่าแป้งนัวก่อน
แป้งนัวก่อนพี่น้องเอ้ยคือขาดบ่ได้ หนึ่งบ่วงผ่านไป
สองโต
อืม สองโต
สองไปเดี๋ยวไปหลักใส่น้ำลังอีกโอ้นี่หนึ่งอีกสามพุ่นน่ะเต็มบ่วงคือเก่าเลยสามคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอีกนิดนึง เออ แซ่บ
บ่มีคำว่านิดเด้อจ้า
เดือดแล้วเดี๋ยว คนให้มันเข้าก่อน
คนมาเข้าเครื่องก่อนแป้งนัว
แป้งนัว
ปลาโธ่
ยังไม่ได้ใส่กะทิตกเดี๋ยว สุกใกล้จะเสร็จ
กินได้ตั้งหลายเฮือนเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แล้วค่อยใส่กะทิ
มันคับอยู่นะแม่
อย่างนี้พอดีแล้วนี่
บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอนพี่น้องจ๋า
รวมแล้วนี่ มันเดือดก่อน
ฝาสักพัก
ปิดฝาสักพักก่อนจ้า
พักก่อนให้มันเดือด
ถ้ามันเดือดแล้ว
จ้า
ก่อน
ก็มีกะทิตามหลัง
ลมมันแห้งพี่น้องมันถัง ถังถ่านเฮา
ดีแล้วน้ำ
ลมแรง
น้ำพอดีแล้ว
เหมาะเจาะเลยพี่น้องเอ้ย ไปหุงข้าวบัดเดียวนี้
อืมอืมอืม
เป็นชิ้นเก้าหนึ่งเก้าห้า
กะทิลง
กะทิพี่น้องพี่น้องเอ้ย ตบตูดด้วยกะทิแบบข้นๆเลยเนาะ
แต่ก่อนที่ได้แค่นี้เอง
ไม่เติมไหนแม่งจะหยิบหนังกระติกแม่งไก่เหี้ยกินไปแล้ว
เสียดายพริกต้องใส่อย่างนี้
เอาอีกไหม
จ้า ผดออกออกจักหน่อยจังกินว่าซั่น
ที่วิสอันเฮ้ยคือตกบะ
จ้า
กินกับน้ำเอา
ใส่ผักใส่อะไรก็เรียบร้อย
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย สีสันเฮานะ
ไม่แรงเกิน
แซ่บเวอร์ใส่ผักพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ของหอมก่อน
จ้า
แต่นั้นเขาเซลอีมามาเพราะเรื่องง่ายในติ๊กต็อก <laughs> ก็ระบายเลย
ผักอีตู่เฮาลงไปหรือว่าใบแมงลักพี่น้องชะอมลงไปหรือว่าผักขานะพี่น้องเนาะผักขาแปลว่าชะอมผักอีตู่แปลว่าแมงลักจ้าแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
อ่ะจบ ไม่ต้องชิมแล้ว
เซฟแม่น้องเพิ่นเอ้ย
ไม่ต้องชิมแล้วอ่ะชิมก่อนอ่ะ
ขอดูขอดูเนื้อปลาหน่อยแม่
อ่ะชิมดู
เบิ่งเฮาซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะหลอกก็มีด้วยยายปี
อืม
อ่าไม่หันก่อน
อืม
ก็บอกแล้วใส่ขิงเยอะเห็นไหมขิง
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
จับไรเติมเอาเองเนอะ
ขิงลูกเยอะไม่มีพริกไทย
หนูขอขอดูเนื้อปลาหน่อยแม่นิดหนึ่ง
อ่าดูไป
มันไม่เผ็ด
เผ็ดอะมันเผ็ดเกินใส่ขิงเยอะเกิน
ปลาโธ่พี่น้องเอ้ย
ไม่ไหวแสบปากแล้ว
โอ้ ตอนปลาเฮา
ไง
โอน
น่าอะไรเนื้อปลา
เนื้อปลา
อืม
ใครไม่กินปลาแล้วแต่
ขออำลาพระจากพี่น้องเพียงสมีเด้อมักเพื่อใดก็ไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคน
คิดถึงยาดาด้วยนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีกินฮอดไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว
สวัสดีค่ะ